คืนงานศพผู้กองเงียบงันผิดปกติวัดทั้งวัดมีเพียงแสงเทียนสั่นไหวกับควันธูปที่ลอยอ้อยอิ่งแต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังแทรกความสงบนั้นขึ้นมาเสียงหมาที่ไม่หยุดเห่าเห่าอย่างบ้าคลั่งเหมือนมันกำลังเตือนบางสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นใครๆก็คิดว่ามันแค่หมาจรที่หลงเข้ามาในวัดแต่ยิ่งเวลาผ่านไปเสียงเห่านั้นยิ่งแหลมยิ่งรุนแรงราวกับมันกำลังเห็นภาพสยองอยู่ตรงหน้า โลงศพผู้กองตั้งอยู่กลางศาลาดอกไม้ขาวรายล้อมกลิ่นดอกไม้ผสมกับกลิ่นธูปจนชวนอึดอัดผู้คนที่มาร่วมงานเริ่มกระซิบกระซาบบางคนบอกว่าหมามันเห็นผีบางคนหัวเราะแก้กลัวแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปไล่มันหมาตัวนั้นยืนจ้องโลงศพไม่กระพริบดวงตามันวาวสะท้อนแสงเทียนเหมือนกำลังจ้องอะไรที่ขยับอยู่ข้างใน พระสวดอภิธรรมสะดุดเสียงสวดขาดห้วงผู้กองคนนี้ตอนมีชีวิตขึ้นชื่อว่าเป็นคนกล้าแข็งกร้าวและมีคดีลึกลับมากมายที่เขาเคยทำแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าแม้ตายไปแล้วความลับเหล่านั้นจะยังไม่ยอมฝังไปพร้อมร่างเสียงเห่าของหมาดังก้องจนคนเริ่มขนลุกเด็กเล็กร้องไห้ผู้ใหญ่บางคนเริ่มถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นหมาตัวนั้นก็หยุดเห่าไปชั่วขณะมันก้มลงเอาจมูกแนบพื้นแล้วค่อยๆเดินเข้าใกล้โลงศพอย่างระแวดระวังทุกสายตาจับจ้องหัวใจเต้นแรงราวจะหลุดออกมาบางคนกลืนน้ำลายบางคนพนมมือสวดในใจเพราะในวินาทีนั้นไม่มีใครแน่ใจว่ากำลังจะเห็นอะไรระหว่างสิ่งที่เป็นแค่ความเชื่อกับความจริงที่อาจโหดร้ายกว่าที่คิด ลมเย็นพัดวูบเข้ามาเทียนหลายเล่มดับพรึบเสียงหมาเริ่มเห่าอีกครั้งคราวนี้มันเห่าพร้อมถอยหลังร่างสั่นดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นภาพที่ทำให้มันหวาดผวาสุดชีวิตฝาโลงส่งเสียงเอียดเบาๆคล้ายมีแรงกดจากด้านในเสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ในความเงียบงันมันดังพอจะทำให้ทุกคนในศาลาหันมองพร้อมกันและไม่มีใครกล้าขยับเข้าไปดูว่าแท้จริงแล้วหมาตัวนั้นเห็นอะไรอยู่ในโลงของผู้กองความเงียบกดทับศาลาวัดจนแทบหายใจไม่ออกหลังจากเสียงเอียดนั้นดังขึ้นทุกคนเหมือนถูกตรึงไว้กับที่หมาตัวเดิมยังคงเห่าไม่หยุดเสียงมันแห บกพร่าเหมือนเจ็บคอแต่ก็ยังไม่ยอมถอยหนีไปไหนดวงตามันจ้องโลงศพเขม็งราวกับมีบางสิ่งกำลังขยับอยู่ภายในและสิ่งนั้นกำลังจ้องกลับมาที่มันเช่นกัน ชายชราคนหนึ่งที่เคยเป็นลูกน้องเก่าของผู้กองค่อยๆยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อเขาจำได้ดีว่าผู้กองคนนี้ไม่ได้เป็นตำรวจธรรมดาหลายคดีถูกปิดอย่างรวดเร็วหลายคนหายไปโดยไม่มีร่องรอยและทุกครั้งที่มีคนตั้งคำถามผู้กองก็มักยิ้มบางๆพร้อมพูดว่าความจริงบางอย่างไม่ควรถูกเปิดเผยคำพูดนั้นผุดขึ้นมาในหัวเขาอีกครั้งพร้อมกับเสียงหมาที่เห่าเหมือนจะเตือนอะไรสักอย่าง พระรูปหนึ่งพยายามตั้งสติสวดต่อด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยแต่ยิ่งสวดเสียงหมาก็ยิ่งดังเหมือนมันไม่ต้องการให้พิธีดำเนินต่อไปผู้หญิงวัยกลางคนที่นั่งแถวหน้าเริ่มรู้สึกเย็นวาบที่หลังคอเธอหันไปมองโลงศพเห็นเงาดำบางอย่างสะท้อนผ่านผิวมันเงาวูบหนึ่งเธอคิดว่าเห็นเงานั้นกระดิกเหมือนมือคนขยับช้าๆจากด้านใน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่มีใครกล้าหัวเราะ มีแต่ความกลัวที่แทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจหมาตัวนั้นถอยหลังไปชนเสาศาลาแต่สายตามันยังไม่ละจากโลงศพมันครางเบาๆเสียงครางที่ไม่เหมือนความดุร้ายแต่เหมือนความหวาดผวาที่สุดจะทนผู้คนบางส่วนเริ่มคิดถึงข่าวลือที่เคยได้ยินว่าผู้กองรายนี้ตายอย่างมีเงื่อนงำว่าในคืนที่เขาเสียชีวิตมีพยานเห็นเขาพูดกับใครบางคนที่ไม่มีใครเห็นหน้า จู่ๆเทียนเล่มหนึ่งที่ตั้งใกล้โลงก็ล้มลงเปลวไฟลุกวาบก่อนจะดับไปกลิ่นควันไหม้ลอยขึ้นพร้อมกับกลิ่นบางอย่างที่ไม่ใช่ธูปไม่ใช่ดอกไม้แต่เป็นกลิ่นคาวจางๆที่ทำให้หลายคนต้องเอามือปิดจมูกหมาหอนยาวเสียงหอนนั้นดังจนสะท้อนผนังศาลาเหมือนเสียงร้องขอชีวิต ฝาโลงสั่นเบาๆอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งแรกคนหนุ่มคนหนึ่งเผลอลุกขึ้นยืนเขาอยากหนีออกไปให้พ้นแต่ขากลับไม่ยอมขยับความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวเขาถ้าผู้กองไม่ได้จากไปอย่างที่ทุกคนคิดล่ะถ้าสิ่งที่อยู่ในโลงไม่ใช่แค่ศพแต่เป็นความลับทั้งหมดที่เขาเคยซ่อนไว้กำลังพยายามจะออกมาในคืนนี้ เสียงหมายังคงไม่หยุดเหมือนมันรู้ว่าถ้าคืนนี้ผ่านไปโดยไม่มีใครกล้าเปิดดูความจริงนั้นจะตามหลอกหลอนทุกคนไปตลอดชีวิตและในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่โลงศพไม่มีใครสังเกตเลยว่าเงาดำบางอย่างกำลังค่อยๆเคลื่อนตัวอยู่หลังม่านศาลาราวกับมีใครอีกคนหนึ่งกำลังรอคอยจังหวะที่เหมาะสมจะปรากฏตัวออกมาลมเย็นจัดพัดเข้ามาอีกระลอกผ้าม่านศาลาที่เคยนิ่งกลับปลิวแรงเหมือนมีใครดึงจากด้านหลังเงาดำนั้นชัดขึ้นทุกวินาทีรูปร่างสูงผอมไหล่ตกศีรษะเอียงผิดธรรมชาติคนที่มองเห็นก่อนเผลออ้าปากค้างแต่เสียงกลับไม่ออกมาร่าง นั้นยืนอยู่ในความมืดราวกับไม่อยากให้ใครเห็นชัดแต่ก็ไม่ยอมจากไป หมาตัวเดิมหันไปเห่าทางเงานั้นทันทีเสียงเห่าครั้งนี้ต่างจากก่อนหน้ามันทั้งดุดันและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันราวกับมันจำได้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของแปลกหน้าพระที่สวดอยู่หยุดเสียงลงโดยสิ้นเชิงศาลาทั้งหลังเหลือเพียงเสียงลมหายใจทีๆกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบได้ยิน ชายชราคนเดิมเริ่มตัวสั่นเขาจำเงานั้นได้แม้จะเห็นเพียงครึ่งเดียวแต่ก็พอเขาเคยเห็นชายคนนี้มาก่อนในคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนคืนที่ผู้กองพาเขาไปจัดการเรื่องสำคัญแล้วชายคนนี้ก็หายไปจากโลกไม่มีรายงานไม่มีศพไม่มีแม้แต่ชื่อในแฟ้มคดีแต่ตอนนี้เงานั้นกลับมายืนอยู่ตรงหน้าในงานศพของผู้กอง ฝาโลงส่งเสียงดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่สั่นแต่เหมือนมีอะไรจากด้านในดันขึ้นมาเป็นจังหวะช้าๆหนักๆทุกครั้งที่เสียงดังเงาดำก็จะขยับเข้าใกล้ขึ้นอีกก้าวหนึ่งผู้คนเริ่มร้องไห้บางคนพนมมือแน่นจนเล็บจิกเนื้อบางคนหลับตาไม่กล้ามองต่อแต่เสียงก็ยังคงดังไม่ให้ใครหลบหนีจากความจริง กลิ่นคาวแรงขึ้นจนแทบอาเจียนหมาตัวนั้นครางต่ำมันหมอบลงกับพื้นแต่ดวงตายังคงจ้องไม่วางตาเหมือนมันรู้ว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนของพิธีศพแต่เป็นคืนของการชำระบัญชีพระรูปหนึ่งพยายามลุกขึ้นเดินถอยหลังแต่ทันทีที่เขาขยับเงาดำก็หันมามองตรงมาที่เขาดวงตาสีหม่นคู่นั้นว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความคับแค้น เปิดเสียงแหบต่ำดังขึ้นไม่มีใครแน่ใจว่ามาจากโลงศพหรือจากเงานั้นเสียงเดียวสั้นๆแต่ดังชัดในหัวของทุกคนราวกับมีใครกระซิบอยู่ข้างหูพร้อมกันทั้งศาลาหมาหอนยาวอีกครั้งคราวนี้เสียงมันสั่นจนเหมือนร้องไห้ ชายหนุ่มที่ยืนแข็งอยู่ก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดแตะที่ไหล่เขาหันไปแต่ไม่เห็นใครมีเพียงความหนาวที่แล่นผ่านกระดูกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมหมาถึงไม่หยุดเห่ามันไม่ได้เห็นแค่สิ่งเดียวแต่มันเห็นทั้งหมดทั้งความผิดบาปทั้งความลับทั้งผู้คนที่ถูกฝังไปโดยไม่มีแม้แต่หลุมศพ ฝาโลงเริ่มแง้มออกช้าๆเสียงไม้เสียดสีกันดังเอียดอาดผู้คนกรีดร้องพร้อมกันแต่ไม่มีใครกล้าวิ่งหนีขณะที่เงาดำนั้นหยุดอยู่ข้างโลงเงยหน้าขึ้นช้าๆราวกับกำลังรอให้สิ่งที่อยู่ข้างในเผยตัวออกมาและในวินาทีนั้นเองเสียงหมาที่เห่ามาตลอดทั้งคืนก็เงียบลงอย่างฉับพลันเหมือนมันได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรมีใครเห็นความเงียบนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องใดๆเมื่อเสียงหมาหยุดลงกระทันหันทุกคนเหมือนถูกตัดขาดจากลมหายใจของตัวเองดวงตาหลายคู่หันไปมองหมาตัวนั้นมันยังหมอบอยู่แต่หูแนบลงกับศีรษะหางหดเข้าหาลำตัวดวงตา ที่เคยดูร้ายกลับเต็มไปด้วยความสิ้นหวังราวกับมันได้เห็นจุดจบของบางสิ่งไปแล้ว ฝาโลงแง้มออกกว้างขึ้นอีกนิดกลิ่นเหม็นคาวพวยพุ่งพุ่งออกมาจนคนแถวนอกต้องถอยหลังโดยไม่รู้ตัวแต่ไม่มีใครกล้าละสายตาสิ่งที่ควรจะนิ่งกลับขยับผ้าขาวที่คลุมร่างด้านในนูนขึ้นเหมือนมีลมหายใจเข้าออกช้าๆหนักๆเสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่หัวใจของทุกคนได้ยินชัดเจน เงาดำข้างโลงค่อยๆยื่นมือออกมามือซีดขาวนิ้วเรียวยาวผิดปกติเล็บคล้ำเหมือนเปื้อนดินและเลือดมือค้างอยู่กลางอากาศราวกับลังเลระหว่างจะเปิดเผยความจริงหรือจะปล่อยให้มันเน่าอยู่ในโลงต่อไปอีกตลอดกาลชายชราล้มลงนั่งกับพื้นน้ำตาไหลอาบหน้าเขาพึมพำขอโทษซ้ำๆชื่อหลายชื่อหลุดออกมาจากปากเขาเป็นชื่อของคนที่ไม่มีใครได้ยินมานานหลายปี พระรูปหนึ่งพยายามสวดบทเมตตาแต่เสียงกลับขาดหายเหมือนมีบางอย่างกดทับลำคอเขารู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาไม่ใช่จากคนในศาลาแต่จากสิ่งที่อยู่ในโลงดวงตาที่ไม่ควรเปิดกลับเปิดขึ้นช้าๆใต้ผ้าขาวนั้นเงารอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นแม้จะยังมองไม่เห็นหน้าแต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงมันความพอใจความเย็นชาและความอาฆาตที่ยังไม่จางหาย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังศาลาช้าๆหนักๆเหมือนรองเท้าหนังของตำรวจย่ำลงบนพื้นไม้เสียงนั้นคุ้นเคยเกินไปหลายคนหันไปมองพร้อมกันแต่ทางเดินกลับว่างเปล่ามีเพียงเงาสะท้อนของแสงเทียนที่สั่นไหวบนพื้นเงานั้นดูเหมือนคนสวมเครื่องแบบยืนหลังตรงเหมือนผู้กองในวันที่ยังมีชีวิต หมาตัวนั้นค่อยๆลุกขึ้นมันไม่เห่าไม่หอนแต่หันไปมองทางเดินนั้นดวงตามันสั่นไหวมันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเหมือนรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่มันจะขัดขวางได้อีกต่อไปฝาโลงเปิดออกมากกว่าครึ่งแล้วผ้าขาวเริ่มเลื่อนลงเผยให้เห็นผิวหนังซีดเทาและรอยบางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนร่างของคนตาย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่คำเดียวแต่เป็นหลายเสียงซ้อนทับกันพูดชื่อพูดความจริงพูดคำสารภาพที่ไม่เคยถูกบันทึกลงในรายงานคดีเสียงเหล่านั้นวงเวียนอยู่ในศาลาเหมือนต้องการพยานและในขณะที่ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าคืนนี้ไม่มีใครจะได้กลับออกไปเหมือนเดิมอีกแล้วเงาของผู้กองในเครื่องแบบก็ขยับเข้ามาใกล้โลงศพทีละก้าวช้าๆหนักแน่นราวกับกำลังจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาพยายามฝังกลบมาตลอดชีวิตอากาศในศาลาวัดหนักอึ้งจนเหมือนกดทับอกทุกก้าวที่เงาผู้กองในเครื่องแบบขยับเข้ามาเสียงฝีเท้าก็ดังชัดขึ้นทะ งอที่พื้นไม้ไม่ได้สั่นไม่มีรอยยุบแต่ทุกคนกลับรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของมันน้ำหนักของอำนาจความผิดและเลือดที่มองไม่เห็นเงานั้นหยุดยืนข้างโลงศพชะโงกหน้าลงไปมองร่างที่อยู่ด้านในราวกับกำลังมองตัวเองในกระจกที่บิดเบี้ยว ผ้าขาวเลื่อนลงมาอีกเผยให้เห็นใบหน้าซีดเทาของผู้กองดวงตาเปิดค้างแต่ไม่ใช่สายตาของคนตายมันนิ่งว่างเปล่าและลึกเกินไปรอยช้ำสีคล้ำพาดอยู่รอบลำคอเหมือนร่องรอยของมือหลายคู่ที่เคยบีบเค้นความจริงจากผู้อื่นเสียงหายใจหนักๆดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่มีใครกล้าหลอกตัวเองว่ามันเป็นแค่จินตนาการ เงาดำที่เคยยืนหลังม่านค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้แสงเทียนสาดผ่านเผยให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวครึ่งหนึ่งเหมือนคนครึ่งหนึ่งเหมือนเงาเขาคือหนึ่งในชื่อที่ชายชราพึมพำเมื่อครู่หนึ่งในคนที่หายไปโดยไม่มีศพเขามองผู้กองด้วยสายตาที่ไม่ต้องการคำพูดความแค้นนั้นแน่นและเงียบงันยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องใดๆหมาตัวเดิมค่อยๆขยับเข้ามาใกล้โลงมันไม่เห่าอีกต่อไปแต่ดมกลิ่นอากาศรอบๆเหมือนพยายามแยกแยะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นคือคนหรือไม่ใช่คนหางมันสั่นเล็กน้อยก่อนที่มันจะนั่งลงตรงหน้าโลงก้มศีรษะต่ำราวกับแสดงความเคารพหรือราวกับยอมรับบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงกระซิบในศาลาดังชัดขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นประโยคเป็นเรื่องราวเป็นภาพเหตุการณ์ที่ไม่เคยถูกเล่าผู้คนเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นเห็นห้องมืดเห็นแฟ้มคดีที่ถูกฉีกเห็นผู้คนคุกเข่าขอชีวิตและเห็นผู้กองยืนอยู่ในเงามืดด้วยสีหน้าเรียบเฉยราวกับทั้งหมดเป็นเพียงงานหนึ่งที่ต้องทำให้เสร็จ พระที่นั่งอยู่หน้าสุดน้ำตาไหลเงียบๆเขาไม่สวดแล้วเพียงแต่พนมมือแน่นเพราะเขาเข้าใจว่าคืนนี้ไม่มีบทสวดใดจะกลบเสียงความจริงได้เงาผู้กองในเครื่องแบบยื่นมือออกไปแตะขอบโลงมือทะลุผ่านไม้เหมือนไม่มีตัวตนแต่ทันทีที่มือสัมผัสอากาศเหนือร่างเสียงหายใจในโลงก็หยุดลงกระทันหัน ความเงียบกลับมาอีกครั้งหนักหน่วงและอันตรายทุกสายตาจับจ้องไปที่ใบหน้าของผู้กองในโลงรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากรอยยิ้มที่ไม่มีความสำนึกไม่มีความกลัวมีเพียงการท้าทายราวกับต้องการบอกว่าความจริงถูกเปิดแล้วแล้วอย่างไรต่อ และในจังหวะนั้นเองหมาตัวนั้นก็เงยหน้าขึ้นดวงตามันเบิกกว้างจ้องไปที่บางสิ่งเหนือโลงศพบางสิ่งที่ไม่ใช่เงาของผู้กองไม่ใช่วิญญาณของคนตายแต่เป็นสิ่งที่ทำให้มันต้องเห็นมากกว่าหนึ่งความจริงร่างมันเกร็งเสียงครางต่ำหลุดออกมาจากลำคอขณะที่บางอย่างซึ่งไม่มีใครอื่นมองเห็นกำลังค่อยๆก้มลงมาใกล้โลงศพทีละนิด แรงกดดันในอากาศเพิ่มขึ้นจนเทียนหลายเล่มเริ่มสั่นไส้เทียนส่งเสียงแตกเบาๆเหมือนทนไม่ไหวกับสิ่งที่มองไม่เห็นบางอย่างที่หมากำลังจ้องอยู่เหนือโลงศพค่อยๆต่ำลงมาช้าเกินไปจนหัวใจของทุกคนแทบหยุดเต้นแต่ก็ใกล้พอจะทำให้ขนลุกซู่โดยไม่ต้องเห็นด้วยตาเปล่าความเย็นแผ่ซ่านเหมือนมีเงามืดคลุมทั้งศาลา หมาตัวนั้นเริ่มสั่นทั้งตัวมันพยายามถอยหลังแต่เหมือนมีแรงบางอย่างกดมันไว้กับที่เสียงหายใจที่ดังออกมาจากลำคอของมันไม่ใช่เสียงคำรามไม่ใช่เสียงเห่าแต่เป็นเสียงของสัตว์ที่รู้ว่าตัวเองกำลังเผชิญกับสิ่งที่อยู่นอกกฎของโลกนี้ดวงตามันยังคงจ้องไม่กระพริบราวกับถ้ามันละสายตาเพียงเสี้ยววินาทีบางอย่างจะเกิดขึ้นทันที เงาผู้กองในเครื่องแบบเริ่มพร่าเหมือนควันเหมือนภาพสะท้อนในน้ำที่ถูกกวนมือที่ยื่นค้างอยู่เหนือโลงสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัวแต่เหมือนกำลังลังเลเขาหันไปมองเงาของชายที่เคยเป็นเหยื่อสายตาของทั้งสองสบกันโดยไม่ต้องมีคำพูดความเงียบระหว่างนั้นหนักแน่นยิ่งกว่าการตัดสินใดๆในโลงศพร่างของผู้กองกระตุกเบาๆอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนจนคนแถวหน้าสะดุ้งถอยผิวหนังซีดเทาเริ่มตึงเหมือนมีอะไรจากข้างในพยายามดันออกมาไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นความดื้อดึงเป็นการไม่ยอมรับจุดจบเสียงเคาะเบาๆดังจากด้านในโลงหนึ่งครั้งสองครั้งช้าและเป็นจังหวะราวกับสัญญาณ เสียงกระซิบรอบศาลาเริ่มเปลี่ยนน้ำเสียงไม่เหมือนเดิมจากการบอกเล่ากลายเป็นการทวงถามจำได้ไหมยังจำเราได้หรือเปล่าชื่อแล้วชื่อเล่าดังขึ้นซ้อนทับกันจนแทบแยกไม่ออกผู้คนบางคนทรุดลงกับพื้นบางคนเอามืออุดหูแต่เสียงนั้นไม่ได้ดังผ่านหูมันดังอยู่ข้างในหัว พระรูปหนึ่งเผลอลืมตาขึ้นมองไปเหนือโลงศพในวินาทีนั้นเขาเห็นเพียงเงาร่างสูงใหญ่กว่าคนเงาที่ไม่มีใบหน้ามีเพียงความมืดข้นหนาเหมือนเงาของบาปที่กองทับกันมานานเขาเบิกตากว้างริมฝีปากสั่นแต่ไม่อาจเปล่งเสียงใดออกมาได้ หมาตัวนั้นส่งเสียงครางต่ำอีกครั้งคราวนี้เหมือนเรียกใครบางคนเหมือนร้องขอให้สิ่งนี้หยุดลงหางมันแนบพื้นศีรษะก้มต่ำจนแทบติดไม้ขณะที่เงาเหนือโลงศพโน้มต่ำลงไปอีกเหมือนกำลังมองเข้าไปข้างในมองลึกถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังดวงตาที่เปิดค้างของผู้กอง และในจังหวะที่ฝาโลงสั่นแรงขึ้นอีกครั้งเสียงเคาะจากด้านในหยุดลงพร้อมกันความเงียบที่ตามมานั้นตึงเครียดจนแทบขาดทุกคนรู้สึกได้ว่าบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแต่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นการเปิดโปงการลงทัณฑ์หรือการเริ่มต้นของสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิมขณะที่หมาตัวนั้นยังคงจ้องไม่วางตาเพราะมันเห็นแล้วว่าสิ่งที่อยู่ในโลงไม่ใช่สิ่งเดียวที่ไม่ควรตื่นขึ้นมาในคืนนี้ความนิ่งงันแผ่ขยายเหมือนเงาน้ำมันบนผิวน้ำไม่มีเสียงไม่มีลมแต่ทุกคนรู้สึกได้ว่าศาลาวัดกำลังหายใจช้าๆหนักๆเหมือนมีบางสิ่งมีชีวิตอยู่รอ บัวฝาโลงหยุดสั่นก็จริงแต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นจนเหมือนเชือกที่ถูกดึงจนใกล้ขาด หมาตัวนั้นค่อยๆเงยหัวขึ้นอีกครั้งดวงตามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแววตาที่เคยหวาดกลัวกลับเปลี่ยนเป็นความสับสนราวกับมันกำลังเห็นภาพซ้อนกันหลายชั้นเห็นทั้งอดีตและปัจจุบันในเวลาเดียวกันมันขยับเข้าไปใกล้โลงอีกนิดดมกลิ่นอากาศเบาๆแล้วสะดุ้งสุดตัวเหมือนรับรู้กลิ่นที่ไม่ควรหลงเหลืออยู่ในโลกของคนเป็น เงาสูงใหญ่เหนือโลงขยับตัวแสงเทียนลอดผ่านทำให้เห็นขอบเขตของมันชัดขึ้นมันไม่ใช่วิญญาณของคนใดคนหนึ่งแต่เหมือนก้อนความมืดที่รวมจากหลายชีวิตหลายเสียงหลายความเจ็บปวดเสียงกระซิบรอบศาลาเงียบลงพร้อมกันราวกับทั้งหมดกำลังรอฟังคำตัดสิน เงาผู้กองในเครื่องแบบยืนตรงขึ้นช้าๆเขาหันมามองผู้คนในศาลาทีละคนสายตานั้นไม่ได้โกรธไม่ได้กลัวแต่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบเขายกมือขึ้นเหมือนจะชี้ไปที่ใครบางคนในฝูงชนแต่มือกลับสั่นก่อนจะลดลงอย่างช้าๆราวกับรู้ว่าความจริงไม่ได้อยู่ที่การกล่าวโทษใครคนเดียว ทันใดนั้นเสียงโลหะกระทบกันเบาๆดังขึ้นจากในโลงเสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในพิธีศพเสียงเหมือนกุญแจเสียงเหมือนโซ่คนหลายคนจำเสียงนั้นได้ดีมันคือเสียงเดียวกับที่เคยดังในห้องสอบสวนยามดึกเสียงที่ตามมาด้วยการสารภาพหรือการหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผ้าขาวบนร่างผู้กองค่อยๆขยับอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่การกระตุกแต่เหมือนมีมือจากด้านในค่อยๆดึงมันลงนิ้วซีดเทาปรากฏออกมาช้าๆแข็งเกร็งแต่เต็มไปด้วยแรงบางอย่างที่ไม่ใช่ของคนตายนิ้วนั้นกำแน่นเหมือนจับบางสิ่งไว้แน่นจนไม่ยอมปล่อย เสียงหายใจหนักดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้มาจากโลงเพียงอย่างเดียวหลายคนเริ่มรู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองไม่เป็นจังหวะเหมือนกำลังหายใจพร้อมกับสิ่งอื่นผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นเธอจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยโกหกเพื่อปกป้องผู้กองและในวินาทีนั้นภาพวันนั้นก็ผุดขึ้นในหัวอย่างชัดเจนเกินไป หมาตัวนั้นส่งเสียงต่ำในลำคอคล้ายคำเตือนครั้งสุดท้ายมันถอยหลังไปสองก้าวแล้วหยุดราวกับรู้ว่าต่อให้หนีก็หนีไม่พ้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเงาสูงใหญ่เหนือโลงโน้มตัวลงต่ำอีกครั้งจนเกือบแตะฝาโลงแสงเทียนรอบๆเริ่มดับทีละเล่มเหลือเพียงไม่กี่ดวงที่ส่องแสงริบหรี่ ในความมืดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนไม่ใช่เสียงกระซิบแต่เป็นเสียงพูดแผ่วต่ำชัดถ้อยชัดคำราวกับออกมาจากหลายปากพร้อมกันเสียงที่เอ่ยชื่อผู้กองเต็มๆชื่อที่ไม่ได้ถูกเรียกในงานศพแม้แต่ครั้งเดียวและเมื่อชื่อนั้นดังจบทุกสายตาก็หันไปมองโลงศพพร้อมกันเพราะพวกเขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่ถูกเรียกกำลังตอบรับจากด้านในและคืนนี้ยังห่างไกลจากคำว่าจบทันทีที่ชื่อนั้นถูกเอ่ยจบฝาโลงก็สะท้านแรงราวกับถูกทุบจากด้านในเสียงไม้แตกดังกรอบกราบเบาๆแต่ชัดเจนพอให้คนทั้งศาลาสะดุ้งพร้อมกันหมาตัวนั้นเผลอถอยหลังอีก ครั้งเล็บขูดพื้นไม้เกิดเสียงแหลมมันไม่เห่าไม่หอนเพียงแต่จ้องด้วยสายตาที่เหมือนรู้ชะตากรรมล่วงหน้าแล้ว นิ้วซีดเทาที่โผล่ออกมาก่อนหน้านี้ค่อยๆคลายออกเผยให้เห็นสิ่งที่มันกำไว้กุญแจดอกหนึ่งเก่าสนิมกินขนาดไม่ใหญ่แต่หนักแน่นอย่างประหลาดหลายคนจำมันได้ทันทีกุญแจห้องเก็บเอกสารใต้โรงพักห้องที่ถูกปิดตายมานานหลังผู้กองเสียชีวิตห้องที่ไม่มีใครกล้าเปิดเพราะคำสั่งที่ไม่เคยถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร เงาผู้กองในเครื่องแบบมองกุญแจออกนั้นนิ่งนานสีหน้าที่เคยเรียบเฉยเริ่มแตกร้าวเป็นครั้งแรกแววตาเขาเหมือนคนที่กำลังถูกบังคับให้มองความจริงที่ตัวเองหลบหนีมาตลอด เงาของเหยื่อขยับเข้ามาใกล้อีกก้าวใกล้จนแทบจะซ้อนทับกับร่างในโลงความเย็นแผ่กระจายจนคนแถวหลังเริ่มตัวสั่นไม่หยุด เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่สับสนไม่ซ้อนทับมันเป็นเสียงเดียวเป็นคำเดียวซ้ำๆเปิดคำนั้นไม่ได้ดังออกมาจากปากใครแต่ดังอยู่ในหัวของทุกคนพร้อมกันผู้ชายหลายคนที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของผู้กองเริ่มหายใจแรงเหงื่อไหลทั้งที่อากาศหนาวจัด พระรูปหนึ่งพยายามก้าวไปข้างหน้าแต่ขาเหมือนถูกตรึงกับพื้นเขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของผีสางแต่เป็นเรื่องของกรรมที่สุกงอมจนไม่อาจเลี่ยงได้อีกต่อไปแสงเทียนที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่เล่มส่องไปที่ใบหน้าผู้กองในโลงรอยยิ้มที่เคยท้าทายค่อยๆจางหายกลายเป็นสีหน้าตึงแข็งเหมือนคนที่กำลังถูกบีบคั้นจากภายใน หมาตัวนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาอีกครั้งมันก้มลงดมกุญแจออกนั้นแล้วสะดุ้งเฮือกเหมือนได้กลิ่นเลือดเก่าๆที่ฝังลึกมานานมันเงยหน้ามองผู้คนรอบศาลาดวงตาของมันเหมือนถามคำถามที่ไม่มีเสียงว่ายังจะเงียบกันอยู่อีกหรือไม่ เงาสูงใหญ่เหนือโลงเริ่มสั่นไหวรูปร่างของมันไม่มั่นคงเหมือนก่อนหน้าราวกับต้องการบางสิ่งเพื่อสมบูรณ์เสียงไม้จากโลงดังอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่การทุบแต่เป็นการดันฝาโลงขยับขึ้นช้าๆทีละนิดเผยให้เห็นความมืดข้างในที่ลึกเกินกว่าความลึกของไม้ธรรมดา และในวินาทีนั้นเองเสียงฝีเท้าหลายคู่ก็ดังขึ้นจากนอกศาลาเสียงรองเท้าที่คุ้นเคยเสียงแบบเดียวกับคืนตรวจค้นเสียงแบบเดียวกับคืนที่ใครหลายคนหายไปเสียงนั้นกำลังเข้าใกล้เรื่อยๆขณะที่หมาตัวนั้นเริ่มสั่นอีกครั้งเพราะมันรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาไม่ใช่แขกของงานศพแต่เป็นพยานที่ไม่อาจปิดปากได้และเรื่องราวทั้งหมดยังไม่มีใครได้รับอนุญาตให้จบลงในคืนนี้เสียงฝีเท้านั้นดังใกล้ขึ้นทุกขณะหนักแน่นและเป็นจังหวะเหมือนกันราวกับมาจากคนกลุ่มเดียวกันผู้คนในศาลาหันไปมองทางเข้าโดยพร้อมเพรียงแต่สิ่งที่เห็น กลับเป็นเพียงความมืดว่างเปล่าไม่มีเงาคนไม่มีแสงไฟมีแค่เสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังเดินผ่านกำแพงผ่านอากาศผ่านกาลเวลาเข้ามา หมาตัวนั้นลุกยืนเต็มตัวขนตั้งชันตลอดสันหลังมันไม่ถอยอีกแล้วแต่ยืนขวางหน้าโลงศพราวกับรู้หน้าที่โดยสัญชาตญาณเสียงหายใจของมันหนักและสั้นดวงตาจับจ้องไปยังความมืดด้านหน้าเหมือนกำลังนับจำนวนบางอย่างหนึ่งสองสามเสียงฝีเท้าเพิ่มขึ้นไม่ได้มีแค่คู่เดียวแต่หลายคู่ซ้อนทับกันจนพื้นศาลาดูเหมือนสั่นทั้งที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวให้เห็น กุญแจเก่าในมือของร่างในโลงเริ่มสั่นเสียงโลหะกระทบกันเบาๆแต่ชัดเจนก้องไปทั่วศาลาเงาสูงใหญ่เหนือโลงโน้มตัวลงมาอีกครั้งคราวนี้มันเอื้อมไปแตะกุญแจนั้นปลายนิ้วเงามืดสัมผัสโลหะสนิมเสียงกระซิบรอบศาลาหยุดลงพร้อมกันเหมือนทุกสิ่งกำลังกลั้นหายใจ ทันใดนั้นภาพบางอย่างก็ผุดขึ้นในหัวของหลายคนพร้อมกันภาพประตูเหล็กเก่าใต้โรงพักภาพแฟ้มเอกสารกองพะเนินภาพชื่อที่ถูกขีดทับด้วยหมึกแดงและภาพผู้กองยืนอยู่หน้าประตูนั้นพร้อมพูดเสียงเรียบว่าเรื่องนี้ไม่ต้องรายงานผู้หญิงคนเดิมที่เคยโกหกทรุดลงกับพื้นร้องไห้สะอื้นอย่างควบคุมไม่ได้เพราะเธอเห็นตัวเองในภาพนั้นชัดเจนเกินไป ฝาโลงเปิดกว้างขึ้นอีกนิดแสงเทียนส่องเข้าไปข้างในแต่กลับไม่สะท้อนผนังไม้กลับเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืดลึกเสียงฝีเท้าด้านนอกศาลาหยุดลงพร้อมกันอย่างฉับพลันความเงียบที่ตามมานั้นแน่นจนหูอื้อเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แล้วเงาหนึ่งก็ปรากฏที่ทางเข้าไม่ชัดไม่ทึบแต่เป็นเค้าโครงของคนในเครื่องแบบตำรวจหลายร่างยืนเรียงกันนิ่งๆไม่มีใบหน้าไม่มีดวงตามีเพียงตราสัญลักษณ์ที่ส่องแสงหม่นบนอกเสื้อหมาตัวนั้นส่งเสียงครางต่ำลึกราวกับยอมรับการมาถึงของพวกเขา เงาผู้กองในเครื่องแบบหันไปมองเงาเหล่านั้นชั่วขณะหนึ่งสีหน้าเขาดูเหมือนคนที่กำลังเข้าใจอะไรบางอย่างเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาค่อยๆถอยหลังหนึ่งก้าวแต่ด้านหลังคือโลงศพของตัวเองไม่มีทางหนีไม่มีที่ให้หันหลังอีกต่อไป เสียงหนึ่งดังขึ้นจากกลุ่มเงาที่ทางเข้าเสียงทุ้มต่ำและนิ่งถึงเวลาแล้วคำนั้นไม่ดังแต่หนักพอจะกดหัวใจของทุกคนให้จมลงเงาสูงใหญ่เหนือโลงเริ่มสั่นแรงราวกับได้สิ่งที่ต้องการเสียงโลหะจากกุญแจดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนกลไกบางอย่างกำลังเริ่มทำงาน หมาตัวนั้นเงยหน้าขึ้นหันไปมองผู้คนในศาลาทีละคนสายตามันไม่ดุไม่กลัวแต่เหมือนกำลังเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยนั้นจะไม่มีใครสามารถแกล้งทำเป็นไม่รู้ได้อีกแล้วขณะที่เงาตำรวจหลายร่างเริ่มก้าวเข้ามาภายในศาลาช้าๆพร้อมกันและความมืดในโลงศพก็ค่อยๆขยายตัวออกมาราวกับกำลังรอรับทุกความจริงที่ถูกฝังไว้ให้ไหลกลับคืนสู่โลกของคนเป็นเงาตำรวจเหล่านั้นก้าวเข้ามาในศาลาทีละก้าวแม้จะไม่มีเสียงฝีเท้าแต่ทุกย่างก้าวกลับกดทับหัวใจคนเป็นหนักยิ่งกว่าเสียงใดๆแสงเทียนริบหรี่ส่องผ่านร่างโปร่ง นั้นทำให้เห็นเพียงเส้นขอบของเครื่องแบบที่คุ้นตาเครื่องแบบเดียวกับที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของกฎหมายแต่คืนนี้กลับดูเหมือนเสื้อผ้าของพยานจากอีกฝั่งหนึ่งของโลก หมาตัวนั้นค่อยๆถอยออกจากหน้าโลงเปิดทางให้เงาเหล่านั้นราวกับรู้หน้าที่มันนั่งลงอีกครั้งเงยหน้ามองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยสายตาที่นิ่งผิดปกติเหมือนสัตว์ที่ยอมรับชะตาไม่ใช่ของตัวเองแต่ของมนุษย์ที่อยู่รอบๆมัน เงาผู้กองในเครื่องแบบยืนตัวแข็งสายตาเขามองเงาตำรวจที่เข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีหนึ่งในนั้นหยุดยืนตรงหน้าเขารูปร่างสูงเท่ากันไหล่กว้างพอๆกันราวกับเงาสะท้อนในอดีตแต่แทนที่จะมีใบหน้ากลับเป็นความว่างเปล่าลึกมืดเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้จนเหมือนกระซิบข้างหู รายงานที่หายไปอยู่ที่ไหน ทันทีที่คำถามนั้นจบภาพในหัวของหลายคนก็เปลี่ยนไปอีกครั้งพวกเขาเห็นห้องใต้ดินอับชื้นเห็นตู้เหล็กที่ถูกล็อกด้วยกุญแจดอกเดียวกับที่อยู่ในโลงเห็นผู้กองยืนลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะหมุนกุญแจและปิดประตูใส่ความจริงทั้งหมดไว้ข้างในเสียงร้องเสียงเคาะเสียงขอชีวิตดังสะท้อนอยู่ในหัวจนบางคนต้องกรีดร้องออกมาจริงๆร่างในโลงเริ่มขยับแรงขึ้นผ้าขาวเลื่อนลงจนเห็นอกที่ไม่กระเพื่อมแต่กลับมีรอยมือสีคล้ำซ้อนทับกันหลายรอยเหมือนรอยของคนที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมนิ้วซีดเทายังคงกำกุญแจแน่นขึ้นราวกับกำลังจะยื่นมันให้ใครบางคนแต่ยังลังเล เงาสูงใหญ่เหนือโลงเริ่มเปลี่ยนรูปทรงมันไม่ใช่ก้อนความมืดไร้รูปร่างอีกต่อไปแต่เริ่มแยกออกเป็นหลายเงาซ้อนกันเหมือนคนจำนวนมากยืนทับกันอยู่ในที่เดียวกันเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นประโยคสั้นๆซ้ำๆเปิดประตู คืนความจริง อย่าฝังเราอีก พระที่นั่งอยู่หน้าสุดคุกเข่าลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่ขาดเขารู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในศาลตัดสินที่ไม่มีผู้พิพากษามีเพียงกรรมและพยานที่ไม่อาจหลบหนีได้ผู้คนรอบศาลาหลายคนเริ่มเห็นภาพในหัวของตัวเองภาพการนิ่งเฉยภาพการเลือกเงียบภาพการก้มหน้าเมื่อรู้ว่ามีอะไรผิดแต่ไม่กล้าพูด เงาตำรวจอีกสองร่างก้าวเข้ามาใกล้โลงพวกเขายืนขนาบซ้ายขวามือโปร่งใสยื่นออกไปพร้อมกันเหมือนรอรับบางสิ่งจากร่างในโลงหมาตัวนั้นส่งเสียงครางต่ำอีกครั้งราวกับรู้ว่าช่วงเวลานี้คือจุดที่ไม่มีใครหันหลังกลับได้อีกแล้ว กุญแจในมือของผู้กองสั่นแรงขึ้นจนเกิดเสียงดังชัดในความเงียบฝาโลงหยุดขยับแต่ความมืดข้างในกลับดูเหมือนกำลังมองออกมามองผ่านทุกคนในศาลามองทะลุไปถึงสิ่งที่แต่ละคนพยายามซ่อนจากตัวเองและในวินาทีนั้นเองแสงเทียนเล่มสุดท้ายก็ดับลงเหลือเพียงความมืดที่เต็มไปด้วยลมหายใจความทรงจำและความจริงที่กำลังรอใครสักคนเป็นคนแรกที่กล้าเอื้อมมือไปรับมันออกมาความมืดในศาลากลืนทุกสิ่งจนแทบมองไม่เห็นฝุ่นควันธูปลอยวนรอบตัวเหมือนมีลมหายใจของใครบางคนอยู่รอบๆเสียงลมหายใจหนักๆดังก้องในหัวผู้คนทั้งศาลาทุกคนรู้สึกเห มึนอยู่ในโลกที่ความจริงและอดีตมาบรรจบกันหมาตัวนั้นนั่งนิ่งสายตาเจือความระแวดระวังรอคอยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ร่างในโลงเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆแขนซีดเทายื่นออกมาข้างหน้ากำกุญแจออกนั้นแน่นเหมือนชีวิตของมันขึ้นอยู่กับการถือไว้ฝ่ามือที่ซีดเหล่านั้นสะท้อนแสงเทียนริบหรี่เพียงน้อยนิดแต่ทุกคนเห็นชัดว่ามือมันสั่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เหมือนพลังบางอย่างจากความตายกำลังผลักดันให้มันตัดสินใจ เงาสูงใหญ่เหนือโลงเริ่มเปลี่ยนเป็นรูปทรงของผู้คนหลายคนซ้อนกันชายหญิงเด็กและผู้สูงอายุทุกคนเหมือนกำลังถูกบีบรวมเป็นเงาเดียวที่พุ่งมาข้างหน้าความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้หนักยิ่งกว่าเดิมจนแทบทุกคนรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเต้นช้าและหนักราวกับจะหยุดกลางอากาศ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่ไม่ใช่เพียงในหัวอีกต่อไปคราวนี้มันดังก้องจากร่างรอบศาลา เปิดประตูคืนความจริงปล่อยให้เราได้พูด หลายคนสะดุ้งบางคนก้าวถอยหลังแต่ไม่มีที่ให้หลบไม่มีทางออกจากความจริงนี้หมาตัวนั้นก้าวเข้าใกล้โลงอีกครั้งก้มลงดมกุญแจออกนั้นมันครางต่ำราวกับย้ำเตือนว่าความจริงกำลังจะเผยตัว ฝาโลงเริ่มเปิดกว้างขึ้นอีกครั้งคราวนี้เผยให้เห็นร่างผู้กองเต็มๆไม่ใช่เพียงใบหน้าแต่ร่างทั้งร่างที่ชัดเจนขึ้นดวงตาที่เปิดค้างนั้นมีประกายบางอย่างเหมือนเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วความเงียบแทบกลืนทุกคนแต่เสียงโลหะของกุญแจออกนั้นกระทบพื้นโลงก้องชัดเจนราวกับนาฬิกานับถอยหลัง หมาตัวนั้นยืนนิ่งสายตาจ้องไปที่บางสิ่งเหนือโลงศพดวงตาของมันเบิกกว้างร่างของมันสั่นเล็กน้อยก่อนที่จะก้าวถอยหลังอีกก้าวเหมือนเตือนทุกคนว่าสิ่งที่อยู่เหนือโลงไม่ใช่เพียงวิญญาณแต่เป็นความจริงทั้งหมดที่ถูกฝังไว้ความลับที่ถูกปิดซ่อนและปกป้องไว้โดยผู้กองตลอดหลายปีกำลังถูกเปิดเผยต่อหน้าพวกเขาทุกคนและไม่มีใครจะสามารถหนีจากมันได้อีกต่อไป หมาตัวนั้นเริ่มส่งเสียงครางต่ำยาวแต่คราวนี้เหมือนเป็นเสียงร้องเตือนบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความตายกำลังจะเผยตัวในโลงของผู้กองหมาไม่หยุดเห่าเพราะมันเห็นบางอย่างในโลงของผู้กอง ความเงียบนั้นเต็มศาลาทุกลมหายใจหยุดชะงักหมาตัวนั้นยังคงเห่าต่อเนื่องดวงตาเบิกกว้างสะท้อนแสงริบหรี่จากเทียนที่เหลือไม่กี่เล่มทุกคนเริ่มตระหนักชัดเจนว่าสิ่งที่อยู่ในโลงไม่ใช่แค่ร่างผู้กองแต่เป็นความลับทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้หลายปีความจริงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปกป้องด้วยชีวิตและอำนาจแต่คืนนี้ไม่มีใครปกป้องมันได้อีกต่อ ไป ฝาโลงขยับขึ้นช้าๆราวกับถ่วงน้ำหนักความจริงไว้มือซีดเทาที่ถือกุญแจออกนั้นเริ่มขยับคลายกุญแจออกเก่าหลุดจากฝ่ามือร่วงลงบนพื้นไม้ดังตึกเบาๆแต่ก้องไปทั่วศาลาเสียงนั้นเหมือนสัญญาณเตือนว่าเวลาของการปกปิดสิ้นสุดแล้ว เงาสูงใหญ่เหนือโลงค่อยๆลอยเข้ามาใกล้พลังงานบางอย่างเย็นเยือกแผ่ซ่านความมืดนั้นไม่ใช่แค่เงาแต่เหมือนรวบรวมทุกสิ่งที่ผู้กองเคยซ่อนไว้บาปการโกหกความเจ็บปวดของเหยื่อทุกเสียงกระซิบที่ไม่เคยได้ยินถูกบีบอัดรวมกันจนกลายเป็นร่างสูงใหญ่ที่แทบจับต้องได้ ผู้คนในศาลาเริ่มสั่นเทาพระรูปหนึ่งพนมมือแน่นสวดมนต์ในใจแต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปกับความมืดหมาตัวนั้นเห่ารุนแรงขึ้นเหมือนร้องเตือนว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่ใช่เรื่องของคนธรรมดาอีกแล้วมันรู้เห็นและรู้ว่าไม่มีใครหลบพ้น ทันใดนั้นฝาโลงพังลงเล็กน้อยเผยให้เห็นใบหน้าผู้กองดวงตาที่เปิดค้างเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรู้สึกผิดรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าความลับทั้งหมดกำลังถูกเปิดเผยแต่ความสำนึกกลับสายเกินไปทุกสายตาในศาลาเห็นชัดว่าภายในร่างนั้นไม่มีความกลัวมีแต่ความเย็นชาและความอดทน กุญแจออกนั้นตกลงพื้นกลิ่นสนิมและโลหะปะปนกับกลิ่นคาวจางๆผู้กองค่อยๆขยับมือออกมามือเรียวแผ่พลังบางอย่างออกไปราวกับเรียกความจริงทั้งหมดให้ลอยขึ้นมาเหนือโลงเสียงกระซิบที่หายไปกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงคำเดียวแต่เป็นคำสารภาพเป็นสิบเป็นร้อยที่ถูกซ่อนไว้ ผู้คนที่เคยเกี่ยวข้องกับคดีเก่าหลายคนหน้าซีดพวกเขาเห็นอดีตของตัวเองในรูปภาพที่ลอยขึ้นกลางศาลาเห็นทุกความลับที่เคยปิดบังเห็นทุกการกระทำที่พยายามลบแต่ตอนนี้ถูกเปิดเผยโดยไม่ปราณีหมาตัวนั้นยังคงเห่าสั่นเทาแต่ไม่วิ่งหนีอีกต่อไปมันยืนอยู่ตรงหน้าโลงเหมือนผู้พิทักษ์แห่งความจริง ฝาโลงค่อยๆเปิดกว้างผู้กองในร่างนั้นลุกขึ้นช้าๆความมืดรอบตัวเขาแผ่ขยายกลืนทุกคนในศาลาความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ภายในกองคดีหลักฐานที่ถูกทำลายความผิดบาปที่ไม่เคยถูกตัดสินทุกสิ่งปรากฏชัดต่อหน้าทั้งหมดรวมตัวอยู่ที่ร่างนี้เป็นพลังที่ไม่มีใครจะต้านได้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกครั้งดังจากนอกศาลาแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเหมือนก่อนมันหนักแน่นราวกับโลกทั้งใบกำลังเคลื่อนไหวหมาตัวนั้นส่งเสียงครางต่ำยาวมองไปที่ประตูมันรู้แล้วสิ่งที่จะเข้ามาไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นผลของความจริงที่ผู้กองเก็บไว้เองและคืนนี้ทุกอย่างจะต้องถูกเปิดเผยจนจบ เงาสูงเหนือโลงค่อยๆยกมือขึ้นปล่อยพลังบางอย่างออกมาร่างผู้กองและเงาเหล่านั้นเริ่มรวมเป็นหนึ่งเสียงกระซิบสารภาพและคำทวงถามของอดีตดังพร้อมกันเต็มศาลาทำให้ผู้คนตัวสั่นจนทรุดลงกับพื้นทุกอย่างราวกับเวลาหยุดหมุนหยุดลมหายใจและหยุดโลกทั้งใบเพื่อรอให้ความจริงปรากฏ สุดท้ายผู้กองในโลงค่อยๆยิ้มครั้งสุดท้ายมือที่ถือกุญแจส่งมันไปยังหมาตัวนั้นดวงตาของหมาเบิกกว้างมันรับกุญแจด้วยจิตสำนึกราวกับรู้ว่าต่อจากนี้ไม่มีใครสามารถปกปิดความจริงได้อีกต่อไปฝาโลงปิดลงช้าๆแต่ร่างและเงาของผู้กองไม่ได้หายไปความมืดยังคงอยู่กลืนความลับทั้งหมดให้เป็นหนึ่งกับโลก ผู้คนที่เหลือในศาลานั่งนิ่งน้ำตาไหลรินบางคนก้มหน้าสำนึกผิดบางคนสวดมนต์ในใจแต่ทุกคนรู้ชัดเจนว่าคืนนี้ความจริงได้ชนะแล้วทุกความลับทุกบาปทุกการกระทำที่ปิดซ่อนจะไม่มีวันหลุดรอดจากสายตาของสิ่งที่ผู้กองฝากไว้และหมาตัวนั้นยังคงเฝ้าโลงไม่เห่าไม่หอนแต่ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งความจริงไม่มีวันถูกฝังอีก และในความมืดนั้นศาลาวัดเงียบสงัดเหมือนทุกอย่างจบแต่ทุกคนรู้ดีว่าคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ต้องถูกเล่าและจดจำ จบ